ทุกคนมันเริ่มหนีแล้ว โอเคมันเริ่มหนีเลยสัตว์ล่วงครับทุกคนเรียบร้อย easy
สวัสดีครับ
ดีครับไหนขอเปิดกล้องหน่อยเปิดกล้องคุยหน่อยดิ
เปิดกล้องใช่ไหมโอเคได้ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาอ่ะโอเคเห็นหน้าแล้วนะฮะ
อืม มาดูหน้าหน่อยดิ
โอเคดูหน้าให้ชัดดูดูให้ชัดมา
มา มา เออ
คืออย่างนี้คุณโทรไปหาเพื่อนผมคนหนึ่งแล้วบอกว่า
ธรรมะธัมโม
คืออะไรจำได้ไหมใจ
ธรรมะธัมโม
ไม่มีไม่เคยคุยงั้นเอาคุณเอาชื่อมาคือใครมันคือใครส่งมามันคือใคร
โอเค ฟังก่อน ฟังก่อนจะฟังไม่ฟัง
มึงไอ้เหี้ยอะไรสัตว์
คุยไอ้ขี้ข้ามึงอ่ะไม่มึงไม่ตายตามมันไปวะเอาเอา
โอ้ยแล้วมึงทำไมมึงมาปากดีไอ้สัตว์มึงเคยมาหากูไอ้เหี้ยมึงเป็นใคร
เอากูเป็นคนที่ว่าจะเหยียบให้ลงนรกเหมือนมึงไงมึงไปด่าเพื่อน
มึงอย่ามาเหยียบไอ้สัตว์มึงจะมาไอ้เหี้ยอะไรมึงเก็บไปยิงมึงกลับมาดิอย่าไปปากใจมึงไอ้เหี้ยกูไม่ได้รู้จักมึงไอ้สัตว์
เอ้า มึงมา มึงไม่รู้จักแต่มึงไปด่าคนอื่นที่เขาสู้มึงไม่ได้อ่ะไปบอกว่าสิ
ธรรมะธัมโมมังดี
ใคร
มึงไม่กลับมาดิสัตว์
แน่จริงมึงอ่ะ
โอ้ยแม่ง
ถ้ามึงรัก
เหี้ยอะไร
แต่มึงไม่ไปตายตามมันอ่ะมึงยังใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ทำไมไอ้ควายไอ้ลูกเนี่ยคุณไอ้เหี้ยแม่งด่าแม่งแม่งเถียงกูไม่ทันละมึงจะให้กูเปิดหลักฐานไหมไอ้ที่มึงไปพูดใส่คนอื่นอ่ะมึงจะให้กูเปิดไหม
คน ตาไอ้สัตว์ มันเหี้ยเพื่อนมึงมึงส่งมาให้หมดมันคือใครไหนส่งมาแล้วมึงก็เอาตั้งแต่ต้นที่มันคุยกันมาตั้งแต่ต้นมึงจะมาเอาแต่แบบว่าต้นแม่งท่อนเดียวแล้วมาให้ดูไอ้สัตว์
อ่า ก็แล้วมาเป็นท่อนที่มึงรู้ว่ามึงได้เปรียบมึงก็เลยไปพูดขู่คนในไทยไงควายคุย
แม่งพูดอย่างมึงไอ้สัตว์
ถ้ามึงอ่ะมึงถ้ามึงว่ากูตุ๊ดมึงว่ากูตุ๊ดแล้วการที่มึงใช้ชีวิตอยู่ไม่ฆ่าตัวตายตาม
โอ้ย ไอ้เขารู้
มึงอ่ะมันลูกเนรคุณไอ้เหี้ยมึงต้องฆ่าตัวตายเลยตอนที่ไฟในเมนมันลุกอ่ะฟึดไอ้เหี้ย
มึง มึง ไอ้แม่มึงแกแม่โจกอย่างมึงเนี่ยนะ
อะไรของมึงเนี่ยให้มึงพูดให้มันฟังรู้เรื่องหน่อยดิพูดมาอ่ะกูจะหยุดพูดมึงพูดออกมาพูดออกมา
ไป เปล่ามึงจะเก่งกับปากไอ้สัตว์
มึงก็เก่งแต่ปากเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
ควายแม่งจะเก่งแค่เนี่ย
เล่นกับคนไม่มีทางสู้ในไทยมึงมึงพูดให้มันช้าๆหน่อย
แม่มึงไอ้เหี้ย ควาย
มึงพูดช้าๆหน่อยมึงพูดช้าๆหน่อยมึงพูดช้าๆให้เหมือนไอ้
ไอ้กู
โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ ARK ทะเลทรายกันใน part ที่ห้ากันแล้วนะครับทุกคน เนี่ยทุกคนทุกคนสังเกตอะไรรอบๆตัวผมไหมทุกคนทุกคนเห็นอะไรนี่ปะเออใช่แล้วทุกคนใน part นี้นี่เราได้สร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ไม่ได้สร้างแต่บ้านนะเออแต่ผมได้ทำการอัปเกรดที่ทำงานก็ค่อนข้างจะดูหรูมากเลยครับทุกคนนี่แต่เอาจริงแล้วถึงผมจะบอกว่าสร้างบ้านไปแต่ผมก็ไม่ได้สร้างทั้งหลังนะเพราะว่าผมก็ ทำมาแค่ห้องเดียวนะทุกคนคือเอาให้มันอยู่ได้ก็พอก่อนนะทุกคนเพราะว่าแผนบ้านที่วางไว้เนี่ยบ้านเราใหญ่มากครับทุกคนนี่ฮะ ก็โดยในบ้านของซีรีส์นี้ก็จะเป็นแนวๆแบบพีระมิดอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนเพราะว่าเราอยู่ในทะเลทรายเนาะครับทุกคนแล้วก็เอ้ยไม่ได้ทุกคนเราจะออกทางนี้ไม่ได้เฮียเราจะแบบออกหลังบ้านอย่างนี้ไม่ได้ทุกคนเราสั่งทำบ้านไปเสร็จแล้วนะเออเราต้องออกทางเข้านี่ทุกคนนี่ครับ อ๋อ เนี่ยทุกคนดูหรูมากเลยฮะเป็นแบบทางเข้าปราสาทพีระมิดอะไรเงี้ยในแนวแบบฟาลงฟาโลหน่อยหน่อยอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน เนี่ยผมก็ได้ทำการเอารูปปั้นมาลงอะไรอย่างงี้นะครับ นี่แล้วก็อันนี้เป็นโซนของโซนทำงานนะทุกคนโซนทำงานผมก็ต้องได้ทำการอัปเกรดครั้งใหญ่นะครับเนี่ยมันเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนเลยฮะฝั่งซ้ายผมก็ได้จัดของให้มันเข้าที่เข้าทางกันแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมลงด้วยมาตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะครับ แล้วก็วางของตกแต่งวางโททงโทเทมวางครกอะไรอย่างนี้ทำงานเรียบร้อยเลยฮะแล้วทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าตรงนี้มันคืออะไรนะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยมันเป็นเตาที่ใช้ในการผลิตทองนะครับ ทุกคนเออคือเนี่ยทุกคน เขาบอกว่าให้ใส่ไม้แทสแล้วก็ เหล็กเหล็กแบบเหล็กแท่งอ่ะเออแล้วก็ spark powder นะครับเอาสี่อย่างนี้มารวมกันในเตานี้จะกลายเป็นทองนะเออซึ่งทองก็ใช้ในการ craft ของอะไรอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าโถอันนี้นะเออซึ่งมันเป็นแค่ของตกแต่งนะทุกคนมันกดเข้าไปไม่ได้นะ เนี่ยหรือว่าจะเป็น Scorch Anvil อันนี้นะเออก็จะเป็น ก้อนพวกนี้นะทุกคนก็จะเป็น รูปปั้น Manticore ตรงนั้นนะหรือจะเป็นไอ้โทเทมที่อยู่บนโต๊ะหรือว่าไอ้โถอันนี้นะทุกคนคือจะใช้ทองหมดเลยนะครับโดยเฉพาะข้างล่างนี้นะทุกคนข้างล่างนี้ก็จะเป็นชุดของทะเลทรายมานะทุกคนเป็นชุดอะไรก็ไม่รู้ทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันคือชุดอะไรนะครับว่าผมยัง craft ไม่ได้นะเราขาดทองนะไม่ใช่ขาดทองเราขาดไอ้คริสตัลนะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิด craft ได้ผมจะมาใส่ให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีเจ้า Scorch Grinder นะเอออันนี้จะเป็นเหมือนทำตัวคล้ายๆครกนะครับทุกคนแต่ว่ามันเป็นครกที่ใหญ่กว่านะเออแล้วก็ใช้เจ้า Scorch Steam Coal นะครับหรือว่าถ่านของมันเนี่ยในการเป็นพลังงานนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรือนนะครับทุกคนโรงเพาะชำเองแล้วกูลืมรดน้ำใช่ไหมเนี่ย ใช่ทุกคนลืมรดน้ำครับแต่ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยมานอกรอบก็ได้ ก็โดยที่โรงเรือนของเราในซีรีส์นี้อาจจะเป็นโรงเรือนที่ดูใหญ่กว่าเดิมนะทุกคนเพราะว่า ผมจะสร้างแค่โรงเรือนเดียวนะครับแต่จะเป็นหลายๆชั้นนะทุกคนเออกะจะสร้างสักสามชั้นนะเออถือว่าแบบเป็นการฟาร์มของแบบอิ่มๆกันเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่าเลเวลเราเนี่ยมันขึ้นยากใช่ไหมเนี่ยทุกคนผมเล่นมาห้า part เนี่ยเวลผมได้แค่แปดสิบเก้าเองฮะแล้วผมเชื่อนะครับว่าการจะเก็บเวลตั้งแต่เก้าสิบขึ้นไปเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่โคตรยากแน่นอนนะผมก็เลยว่าเออ เรามีโรงเรือนหลายๆชั้นนะเอาไว้ผลิตผักผลิตเบอร์รี่ดำอะไรอย่างงี้เพื่อที่จะมาปั๊มไอยาสลบเรื่อยๆนะเพราะผมว่าซีรีส์นี้เราก็น่าจะต้องใช้ยาสลบเยอะเหมือนกันนะเพราะว่า ไดโนเสาร์แต่ละตัวใน mod นี้เนี่ยพวกไดโนเสาร์พวกมังกรใน mod นี้นี่มันโคตรที่จะแบบ มันโคตรถึกอะเออแล้วค่าหลบนี่ขึ้นช้ามากๆเลยฮะ คือแบบค่าหลบมันหลักหมื่นทุกตัวแล้วทุกคน แล้วก็ คือทุกคนสงสัยนะว่าเอ้ยทำไมผมไม่อัปเกรดของนะครับทุกคนนี่ดูของผมดิคือของผมมีนิดเดียวเองอะเหล็กผมก็ไม่ค่อยจะมีนะเออทำให้เราค่อนข้างที่จะอัปเกรดของให้ลำบากกันทุกคนก็นะทุกคนอย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมว่าพวกไดโนเสาร์พวกมังกรใน mod Dragon Evolved เนี่ยมันค่อนข้างที่จะจับยากนะครับแล้วก็ค่าสลบสูงเนาะงั้นวันนี้เนี่ยเราจะไปจับสัตว์ตัวหนึ่งนะครับทุกคนที่ที่จะใช้ในการช่วยเราจับสัตว์ตัวอื่นนะเออซึ่งเจ้าตัวนั้นเนี่ยมันคือ Manticore นะครับทุกคนมันจะเป็น mini Manticore นะครับหรือว่า Manticore จิ๋วนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ย เป็นบอกนะครับทุกคนมันเป็นตัวของ mod ที่ผมเคยเล่นมานะแล้วผมก็ชอบมากๆนะครับเออเป็น mod ที่ผมลงมาทุก map เลยเออก่อนที่จะมาเล่นไอ้ Ragnarok นะ มันจะเป็น Manticore ตัวเล็กนะทุกคนเดี๋ยวผมหาที่ขี่แป๊บนึงที่ขี่อันนี้หรออันนี้ก็ได้ ไอ้ยผมทุกคนเหมือนที่ขี่มันจะหายไปไหนอะ ไม่รู้ว่าทุกคนเดี๋ยวเราเก็บบูปินไปก็ได้โอเค ไป คือมันจะเป็น Manticore ตัวเล็กนะครับทุกคนซึ่งเจ้าตัวเนี้ยมีความสามารถในการทำค่าสลบสูงถึงหลักพันได้นะเออแล้วเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับและอย่างหนึ่งคือบ้านเราเนี่ยถ้าไม่มีสัตว์บินเก่งๆเลยฮะมันก็เป็นการดีที่เราจะจับ Manticore มานะครับเพราะมันก็สามารถช่วยจับสัตว์ได้เรื่องการต่อสู้ก็ได้พอตัวนะครับมันน่าช่วยให้การใช้ชีวิตของเราใน modpack คราวนี้ง่ายขึ้นนะครับ เห็นทุกคนแล้วก็อย่างนึงครับทุกคนไอ้เจ้า Manticore เนี่ยถึงผมจะบอกว่ามันขนาดนั้นก็เหอะแต่มันก็ไม่ใช่ตัวละครที่จะจับง่ายๆนะครับเออมันก็มีความยากลำบากในการจับเหมือนกันนะแล้วผมก็ แล้วไอ้เจ้า Pachyrhino ของผมน่ะแม่งตายเว้ยจาก part ก่อนอ่ะผมคิดอยู่เราจะไปจับเจ้า Pachyrhino ก่อนแล้วค่อยมาจับ Manticore ดีไหม ก็ฟังดูเข้าท่านะทุกคนก็ทุกคนผมอยากเตือนก่อนนะว่าไอ้เจ้า Manticore ตัวเนี้ยวิธีการจับเนี่ยคือการยิงสลบนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถใช้เป็นหน้าไม้ปกติได้นะครับเพราะว่าเลือดมันเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยกว่าค่าสลบเนาะคือค่าสลบมันสูงนะครับทุกคน ซึ่งวิธีที่จะรับมือสถานการณ์แบบนี้ก็คือเราต้องใช้เป็น ปืนไอ้เนี้ยไอ้เจ้าปืนยิงลูกดอกนะครับทุกคนเพราะว่าเจ้าปืนยิงลูกดอกเนี่ย damage มันนิดเดียวนะแต่ว่าค่าสลบค่อนข้างสูงนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาจะหาอะไรนะลืมแล้วอ๋อใช่ใช่ทุกคนผมจะมา นี่ดิผมต้องมาจับไอ้ตัวนี้นะอ่ะ โอเคไป โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนแผนนิดนึงนะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปจับไอ้เจ้า Pachyrhino กันก่อนเลยนะซึ่งเจ้า Pachyrhino ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมจำได้มันจะมีเวลร้อยสิบหกอยู่โซนซ้ายใช่ไหมทุกคนก็เดี๋ยวเราไปจับไอ้เจ้า Pachyrhino ก่อนเลยฮะ
Two thousand years later.
โอเคมันทุกคนผมจับไอ้เจ้า Pachyrhino ตัวใหม่ไปแล้วโอ้ยเหี้ยกูวิ่งไปทำไมวะกูวิ่งไปทำไมแถบนู้นวะที่แถวบ้านแม่งก็มีนะ เดี๋ยวทุกคนมางั้นเดี๋ยวเราจะไปตามหาเจ้า mini Manticore กันเลยนะครับทุกคน ซึ่งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะเหมือนผมเคยเห็นตัวหนึ่งนะอยู่ที่ภูเขาฝั่งนู้นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองวิ่งไปดูนะ ก็นะทุกคนจะสังเกตนะว่าบ้านเรานี่ไม่มีสัตว์บินกันเลยนะทุกคนโหเป็นการที่เล่นที่แบบ เดินตีนเปล่าล้วนๆนะทุกคนไม่มี สัตว์บินไม่มี fast travel ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะทุกคน เออเนี่ยครับทุกคนความลำบากของชีวิตกูนะเออนี่แม่งแบบโคตร story of my life อะ
Ten years later.
โอเคมาทุกคนเจอแล้วนะครับอยู่ข้างหน้าเนี่ยโอ้โห ไอ้เชี่ยวิ่งหามาเกือบชั่วโมงแล้วมั้งเฮ้ยไม่ไม่เป็นไรทุกคนเอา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 มันเลือดแตกกันนะ อ๋อสงสัยไหมนี่สงสัยมันโดนโดนเสือกัดใช่ไหมนะอ๋อใช่ด้วยทุกคนไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งโดนไทลากัดนะไปช่วยก่อนไปช่วยก่อนไปช่วยมันก่อนไปช่วยมันก่อนต้องช่วยมันก่อนนะ เออกูต้องล่อไทลาออกมา ไม่งั้นไอ้เหี้ยนี่ตายแน่โอเคมามาเดี๋ยวผมล่อไทลามาก่อนนะ ผมช่วยทุกคนว่ามัน Manticore ตายแน่นอนว่ะ อูคาโนอีกไอ้เหี้ยโอ้ ก็หืม อ๋อโอเคโอเคทุกคนมาในนี่นะพอมันสู้ไม่ได้มันหนีนะทุกคนโอเคแบบว่าได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคมา โอ้ยนึกว่าจะตายแล้วทุกคน มันหนีไปนู่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้อง ผมผมต้องจัดการนี่ดีกว่าเดี๋ยวผมต้องจัดการคาโน่ก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งลงมานะเว้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งลงมานะ โอเคมาลงมาลงมาลงมา เดี๋ยวผมต้องล่อให้มันมา เห็นไหมทุกคน เลือดสองพันนะครับแต่ว่าค่าหลบมาหนึ่งหมื่นเลยนะเดี๋ยวผมต้องรอมารีเลือดก่อนนะทุกคน โอเค ก็ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะทุกคนว่าเราต้องทำยังไงให้มันลงพื้นนะแต่เหมือนจะแบบ แต่เหมือนอันนี้ผมจำได้ทุกคนว่าบางครั้งผมก็เจอมันแบบที่มันลงพื้นอยู่นะนี่มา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  มามาให้มันมาเดี๋ยวผมต้องล่อมันมากินศพตรงนี้นะ ให้มันรีเลือดนะครับ เอ๊ะหรือหรือเลือดที่นี่พอแล้วทุกคนเลือดประมาณหนึ่งพันนะ โอ้ทุกคนแต่แม่งแบบแต่เดี๋ยวผมต้องเคลียร์พวกอันนี้รอบๆก่อนว่ะต้องเคลียร์พวกเดลเสาร์รอบๆก่อนทุกคนเดลเสาร์รอบแม่งเยอะมากอืมโอเค ไอพวกหมานี่โอเคเอ้ย เยอะจริงเว้ยชีวิตกู โอเคเหมือนมันจะไปแล้วนะครับโอเคโอเค เฮ้ยมันกำลังจะลงพื้นทุกคน เดี๋ยวผมต้องล่อนะทุกคนต้องต้องเกิดยุทธการล่อกันหน่อยนะไม่รู้ไม่รู้จะล่อไปไหนดีครับทุกคนมาแล้วมาแล้วโอ้ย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  ระวังทุกคนไอ้ไอ้ท่าม่วงๆนะครับทุกคนคือท่าที่คอยทำค่าหลบนะ โอเคมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน ค่าหลบขึ้นยัง โอ้ยโอ้ยอย่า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  พยายามหลบไปนะทุกคนไอ้ท่าที่มันยิงหางแล้วเป็นสีม่วงๆเมื่อกี้ ทุกคนผมยิงแค่สองร้อยเองเหรอวะ เดี๋ยววิ่งก่อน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  เอ่อโอเค ค่อยๆวิ่งนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว ใช้เป็นนี้ก็ได้ทุกคนผมใช้เป็นหน้าไม้ดีกว่าหน้าไม้เราทำค่าหลบได้เยอะกว่านะครับแต่เดี๋ยวพอเริ่มมันน้อยๆเราค่อยใช้เป็นปืนลูกดอกเอานะ โอเคโอ๊ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว ชิลำบากวะลำบากวะ เฮ้ยยิงรัวๆก่อนนะ โอเค ฟึบอืม มา ก็นั่นทุกคนมันไม่ได้บินเร็วมากนะตัวแบบแบบตัวป่าเออตัวป่ามันไม่ได้บินเร็วมากนะครับเพราะงั้นเราก็สามารถไขไปเรื่อยๆได้นะโอเค มา โอเคมา โอ้ยชิชิกูวิ่งล่อฝั่งนี้ดีป่าวะ ผมต้องหาตรงที่มาให้มันบินไปแล้วติดอะทุกคน แต่ดูทรงน่าจะติดยากอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน ไอในในกระดูกได้ทุกคน คนในกระดูกน่าจะได้นะ โอเคโอเคมันยังมาอยู่ปะโอเคโอเคยังมาอยู่ยังมาอยู่มันยังมาอยู่มาอยู่ครับทุกคน รอบตรงนี้นะ โอเคเข้ามาได้ครับ เข้ามาได้ทุกคนผมลงผมต้องล่อมาทางนี้นะนี่นี่นี่ต้องมาตรงนี้ มามามาให้มันตามตรงนี้ โอเคโอ้ยนี่นี่เสียงเสือ มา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 ให้มันตามตรงนี้ มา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  เออโอเคโอเค อ๋อเสือเล็กเสือเล็กทุกคนไม่ใช่เสือใหญ่นะ เอาชิบหายไอ้เหี้ยแม่งออกมาได้ เดี๋ยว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 โอ๊ยนั่นไงทุกคนโดนละ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โดนท่าไอ้นี่มันทุกคนโดนท่าไอ้ โดนท่าหางจิ้มมาทุกคนไม่ได้โดนท่าปล่อยยาหลบนะ ถ้าเกิดโดนท่าปล่อยยาหลบนี่ผมว่า ไอ้หมาป่ามันน่าจะล่วงไปแล้ว โอเค มา เดี๋ยว ตัวตัวนี้น่าสอยได้นะครับโอเค มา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 โอ้เชื่อทุกคนแม่งระทึกว่ะ มา โอเคยิงขึ้นเรื่อยๆเลยฮะ โอเคโอเควิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน วิ่งบนบริเวณนี้แล้วกันนะเอาไม่ได้ว่ะ เอาชิบหายชิบหายเอาเข้าได้เข้าได้เข้าได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไงทุกคนโดนแล้ว โดนท่าไอ้ลูกบอลนะเขาเรียกว่า poison ball นะทุกคนในท่านี้โดนไปนี่มันจะลด stamina แล้วก็เพิ่มค่าสลบนะ โอเค แต่ผมต้องหาที่ว่าทำยังไงให้แบบว่านี่ดิวะ โอ้ทุกคนแต่ดีดีที่ค่าหลบขึ้นไม่ค่อยเยอะเลยอะสงสัยสงสัยไม่โดนเต็มๆนะ ถ้าค่าหลบขึ้นสูงมันจะหนีเว้ย แล้วเอาไงเดีย แต่มันก็กัดแล้วมันก็จะโดนว่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกือบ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 กูเกือบเข้าไปแล้ว เดี๋ยวไอ้เหี้ยเอ้ยงูมา เอองูมางูมา โอเคจัดการงูแล้วเดี๋ยวจะวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน โอ้ทุกคนลูกดอกผมเพิ่งสังเกตลูกดอกใกล้หมดแล้วว่ะ มา เดี๋ยวเราก็เรายิงเรื่อยๆนะเอ๊บโอ๊ยโอ๊ย เห็นทุกคน damage มันไม่แรงมากนะ พอได้อยู่ คอยระวังท่านี่มันก็พอแล้วทุกคน โอ๊ยคอยระวังพวก ไอ้ท่าปล่อยยาหลบก็พอแล้วโอเค มา โอเค ใกล้ล่วงแล้ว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  ใกล้ล่วงแล้วครับ อะไรมึงอะไรมึงปล่อยอะไรโอ้ยเชี่ย ผมทุกคนมันปล่อยทีมันจะหลับว่ะ โอเค ล่วงไหมล่วงไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยทีเดียวไม่โดน โอเคล่วงแล้วครับสวย โอ้ยลำบากอยู่ลำบากอยู่ทุกคนลำบากอยู่นะ เฮียปล่อยหมาไป passive ก่อนนะ แล้วก็ปล่อยเป็นแพ็คคิราโนมาครับ เดี๋ยวผมรีบหาไอ้ยาหลบก่อนนะ โอเคเอาฟาร์มจากพวกนี้แหละมา ปึ๊บโอเคมา ฟาร์มไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาร้อยอันนึงเหรอวะ โหทุกคนว่าตัวเดียวก็ได้นี่หว่า อาจจะเพราะนี่ก็ได้ทุกคนคืออาจจะเพราะว่าผมเออเขาเรียกว่าไงอ่ะ อาจจะเพราะผมพอรู้เทคนิคก็ได้ครับทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่าบอทนี้ผมเคยเล่นมาก่อนนะครับเออผมก็เลย พอแบบ พอรู้นะว่ามันจะโจมตีมันจะทำอะไรประมาณไหนนะโอเคงั้นเอาเนื้อน่องมาแล้ว ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ ค่าหลบลงไวนะฮะงั้นเราก็ต้อง ยัดยาบ่อยๆเนาะ right click ก็เปลี่ยนเป็น food เดย์แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเรารีบป้อนอาหารแล้ว โอเค ติดแอร์ลดหลอดอาหารอยู่นะทุกคน แต่แบบมันชอบกินนะทุกคนมันจะชอบกินเป็น lion bar นะฮะทุกคน lion bar เป็น item เฉพาะของ mod มันอะ แต่ประเด็นคือ lion bar เนี่ยมันทำมันทำอย่างนี้เว้ย เนี่ยครับ ทุกอย่างเนี่ยเราสามารถหาได้นะแต่อย่างเดียวก็คือหนังจระเข้นะครับทุกคนคือหนังจระเข้เราแบบ map นี้มันไม่มีอ่ะมันไม่มีจระเข้ใหญ่อ่ะเข้าใจปะ คือไอ้จระเข้เล็กคาโปซูคัสมันไม่ drop ไอ้ หนังจระเข้กันทุกคนมัน drop เป็นจระเข้ใหญ่นะ และแบบนี้ไม่มีนะครับโอเคทุกคนในตัวมันเมื่อกี้ก็เหมือนจะมีไออานให้นะแต่ผมสนใจนี้มากกว่าว่ะเป็นอานแบบสีฟ้านะครับทุกคนเออซึ่งว่าอานสีฟ้าเนี่ยก็ได้ค่าเกาะเยอะกว่านะงั้นเดี๋ยวผมมาฟาร์มมงฟาร์มไม้แล้วก็ฟาร์มไฟเบอร์แล้วกันทุกคน มันสามารถ craft เป็นตัวได้เลยนะงั้นก็งั้นก็รีบฟาร์มแล้วทุกคนไหนๆตอนนี้มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้แบบ มันก็แป๊บเดียวทุกคนเออไหนๆตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรทำนะฮะปล่อยไอ้เจ้าตัวนี้มันลดค่าอาหารไปมันลดอยู่ใช่ไหมแล้วเลยสามสิบวินะครับโอเคมา แล้วก็ค่อยๆฟาร์มไปนะครับมาฟาร์มไปแล้วทุกคนไม่ต้องรีบฮะ โอเคมันน่าจะอีกทีเดียวหรือเปล่า อีกทีเดียวได้ปะน่าใช่นะ โอเคนี่ก็ได้พอดีเหมือนกันนะทุกคนมา เก็บหมาเลยฮะ เอาเก็บสิเออ เร็วครับเร็ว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  เร็วกูอยากเล่นแล้วตัวเนี้ยเร็วเร็วเร็ว โอเคทุกคนมาแล้วครับ นี่ เป็นไงดูโคตรดุดันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเก็บไอ้แพ็คคิเลโนก่อนเลยฮะนี่มาแล้วครับเราอ่านโอเคใส่อานไปแล้วแล้วมันจะมีอานอีกอันในตัวใช่ไหมทิ้งไปเลยครับทุกคนไม่ต้องไม่ต้องเสียดายนะ
ดูนะครับ ช่างแม่งกูไม่สน
นะครับทุกคนมาแล้วครับนี่ว่าแม่งโคตรจะสิงโตราชันแห่งทะเลทรายเลยฮะมาเนี่ยทุกคนโคตรจะเท่เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองรีวิวท่าก่อนนะทุกคนคร่าวๆนะคลิกซ้ายก็ใช้กัดนะฮะกัดแล้วก็เป็นท่าตีปกตินั่นแหละครับทุกคน นี่คลิกขวาจะเป็นใช้ท่าหางจิ้มนะท่านี้เป็นท่าทำ damage นะครับแล้วก็ตัว C นะนี่ตัว C เป็นท่าปล่อยไอ้ควันพิษอะโคตรดีเลยเว้ยทุกคน เนี่ยทุกคนอืมแล้วก็ตัว X นะเป็นท่าคำรามแบบโคตรจะสิงโตเลยเว้ย เนี่ยครับส่วน control นี้จะเป็นท่าเกี่ยวนะเดี๋ยวมาทุกคนเราเริ่มไปล่าสัตว์กันแล้ว มามาทุกคน ผมลงพื้นก่อนก่อนนะทุกคน คือมันเป็นตัวให้เร็วมากทุกคนคือมันวิ่งได้เร็วอ่ะโอ้โหกัดเดียวสองร้อยทุกคน แรงครับแรงแรงแรงจัดว่าแรงนะเออใช้ได้ทุกคน เนี่ย กัดปกติทีละสองร้อยนะทุกคนเดี๋ยวต้องลองก็มัน up ไอออกซิเจนไม่ได้อะโอเคผม up น้ำหนักหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะต้องได้ใช้เยอะ เพราะการวิ่งฟาร์มน่าจะนานนะเนี่ยทุกคนนี่ผมโชว์ท่าทีเด็ดให้ดูอะ นี่ทีเด็ดคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวทุกคนเราสามารถเกี่ยวขึ้นมาได้นะแบบนี้นะเนี่ยเราก็มาใช้ท่านี้แหละ นี่แบบเป็นท่า คลิกขวาทุกคนเพื่อโจมตีนะครับนี่เราก็จะล่วงไปแบบนี้เลยนะเออเป็นตัวที่โคตรจะดีอ่ะใช้ได้ใช้ได้ถือว่าเท่นะ เนี่ยเดี๋ยวลองเดี๋ยวโชว์ท่าคลิกขวาให้ดูนะเอาเป็นกาลิมิมัสแล้วกันเลือดสามร้อยนะ นี่ทุกคนเห็นป่ะ คลิกขวาแรงกว่าคลิกซ้ายนะแต่ว่าข้อเสียคือมันต้องชาร์จแล้วมันต้องอยู่นิ่งๆนะมาไอหมาไอหมา มึงไม่รอดหรอกไอ้น้องไอ้เหี้ยพี่มาระดับไหนแล้วอืมเด็กเด็กมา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 มึงดาหน้ากันเข้ามา มึงดาหน้ากันเข้ามา เอ้ยอุ้ยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่โอเคเด็กสวย เนี่ยทุกคนคือ skill ต่อสู้มันก็จะเข้าๆประมาณนี้นะ แต่นี่เดี๋ยวผมจะโชว์ทีเด็ดมาให้ดูนะทุกคนทีเด็ดมันไม่ใช่เรื่องการต่อสู้วะทีเด็ดมันคือแบบนี้ครับนี่เข้ามาใกล้กดตัว C นะ นี่ครับทุกคน ก็ก็นะทุกคนตัวบอส Manticore เนี่ยของ Ark Official เนี่ยมันก็เป็นบอสที่เน้นเรื่องการโจมตีด้วยค่าสลบอยู่แล้วนะครับ นี่พอมาเป็น Mini Manticore เขาก็เพิ่มความสามารถนี้มานะแล้วเนี่ยทุกคนนี่จะเป็นความสามารถที่เราจะใช้หลักๆในการเล่น mod นี้นะครับทุกคนเออเจ้านี่อาจจะเป็นตัว main ได้นะที่เห็นไหมทุกคนปล่อยปล่อยยาหลบทีเดียวค่าหลบขึ้นมาห้าร้อยเลยนะ อ๋อแล้วเหมือนมันจะ slow นิดนึงด้วยทุกคนนี่จิ้มไปแล้ว นี่เอาไปโอ้ทุกคนขึ้นเร็วมากขึ้นเร็วมาก เออ เด็กนี่เดี๋ยวผมจะเอาให้มันสลบดูนะ อืม หลับไหมหลับไหมหลับไหม ล่วงครับทุกคนโอ้โหล่วงคู่เลยฮะนี่นี่ไอ้นี่ล่วงอีกตัวหนึ่ง ไอ้นี่ไปล่วงไปอีกตัวหนึ่งเฮ้ย Emperor Scorpion มาไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 โยกกูได้อย่าโยกกู โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันดูดูจังวะโอ้ยชิบหายไอ้กูโดนไอ้เหี้ยเฮ้ยมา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 ถือว่า มาลองของกันหน่อยมานะเดี๋ยวผมวิ่งก่อนนะทุกคน ตัวนี้ก็เราสามารถ up damage ได้นะถ้า up damage ก็ค่าหลบมันก็จะทำได้มากขึ้นนะ มาปล่อยไปครับทุกคน วายมึงทำอะไรกูไม่ได้ ปล่อยใส่หางแม่งแล้วทุกคนมา นี่เอาไปดิวิจะโคตรชิวอ่ะทุกคนเฮ้ยเป็นตัวที่ดีมากเลยผมชอบมากครับทุกคนเฮ้ยแต่ไม่ต้องหรอกมั้ง เฮ้ยทุกคนเลือดมันเลือดมันพันผมไม่เห็นเลือดมันพันแปดเลยฮะถ้าเลือดพันแปดงี้ก็เราไม่ต้องไปนี่มันก็ได้ ไม่ต้องไปเขาเรียกไงนะ เราไม่ต้องไปทำถล่มก็ได้ทุกคนเราฆ่าแม่งเลยนะโอ้ยเฮ้ยแม่งโดนตัวคนด้วยว่ะ มึงมึงขนาดใช้หางไอ้สัตว์เอาหางกูไปบ้างไอ้เหี้ย อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยฟาร์มศพมาได้คริสตัลด้วยทุกคนเฮ้ยดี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 ตอนนี้คริสตัลกับ obsidian นี่กำลังขาดแคลนอยู่เลยฮะ ทุกคนโอ๊ยแล้วกูกดเล่นทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้เหี้ย อืมจิ้มจิ้มเลยฮะ มา เอาวะทุกคน นี่ทุกคนอีกอย่างนะแล้ว up speed ก็ขึ้นเยอะนะครับนี่มาทุกคน up up แล้วขึ้นทีละสิบเลยนะ เออแล้วมันมันมีเพลงขึ้นวะ เออมันมีเพลงขึ้นมาทุกคนไม่รู้นะเฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยไทลาทุกคนไทลานี่แบบสีเขียวอีแล้วมาเนี่ยทุกคนคือความเก่งของมันอ่ะคือมันสามารถทำแบบนี้ได้นะคือเราเกี่ยวขึ้นมาใช่ไหม นี่เราก็ยัดค่าหลบแบบนี้ได้เลยฮะเห็นปะ โคตรดีเลยเว้ย อืมเราก็จิ้มกลางอากาศแบบนี้ได้แล้ว นี่เราก็โปะยาหลบรัวๆได้เลยฮะเป็นไงโอ้ โคตรหรูอ่ะมายังไงยังไงไอ้เหี้ยเสือมึงแค่เสือไอ้สัตว์เสือสมิงเสือสมิง เสือสมิงไอ้เหี้ยมึงเจอสิงโตราชันกูหน่อยมึงเจอมึงเจอซิมบ้ากูหน่อยเอาไปเด้เอาไปเด้เอาไปน้องตาย เนี่ยไปทุกคนอยากจับตัวอะไรเนี่ยเราก็วิ่งไปนะแล้วก็ทำให้ทำปล่อยค่าหลบจนมันหลับได้แล้วทุกคนเนี่ยป่ะ เนี่ย ว้า เห็นป่ะอยากจับตัวอะไรก็แค่เข้าไปแล้วก็วางยาหลบมันนะโอ้ยโคตรดีเลยเว้ยอันนี้จริงๆนะทุกคนนี่แบบอันนี้กูพูดแบบไม่อวยเลย เออแดกไปอะน้อง นี่ทุกคนแล้วเวลาเรา ยิงค่าสลบไปเนี่ยมันไม่ได้ค่าสลบขึ้นอย่างเดียวนะมันติดสโลว์ด้วยนะครับผมถึงบอกกันทุกคนว่าตัวนี้มันเจ๋งจริงเว้ย
A few moments later.
เฮ้ยทุกคนดูนี่เนี่ยนี่มันตัวแล้วทุกคนนากาเหรอโอ้เป็นแบบเป็นงูยักษ์อะไรอย่างเงี้ยมาทุกคนโอ้ยเฮ้ยน่าจับน่าจับมาทุกคนเดี๋ยวลองจับดูนะโอ้แต่มาโดน Emperor Scorpion ลุมอยู่ว่ะงั้นเดี๋ยวผมช่วยมาก่อนนะ ต้องจัดการ Emperor Scorpion นะทุกคนเอ๊บ โอเคตายแล้ว โอเคโอเคผมช่วยไอ้นากาเรียบร้อยแล้วนะโอเคโอ้ย Emperor Scorpion เหลืออีกตัวหนึ่งครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องจัดการมาก่อนเอ๊บ โอเคเอามันหายไปอ๋อยังไม่ใช่ไม่ใช่เฮียนึกว่ามันน้องว่าจะหนีไปไหนให้นะอ๋อเฮียแม่งมุดดินโจมตีโอเคโอเคเดี๋ยวผม ช่วยนี่ก่อนนะ เออ โอเค โอ้ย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 มันมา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  งูยักษ์ก่อนทุกคนในเหี้ยกูนี่แบบแม่งไม่พ้นกับงูยักษ์จริงๆนะไอ้ซีรีส์ที่แล้วแม่งก็งูยักษ์ซีรีส์นี้แม่งก็ยังจะมีงูยักษ์อีกนะ มาเอา damage ก่อนก่อนแล้ว โอ้ยอยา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 โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ชิบหาย โอ้ยเชื่อว่าจะแรงแค่ได้เฉยๆว่ะมา อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองจับตัวนี้ดูกันนะ เอาไปเออขึ้นอยู่ขึ้นอยู่โอ้โหทุกคนไอ้เชี่ยแม่งตีมาทีเอ้ยค่าหลบมัน ออกซิเจนลดด้วยอะคืออะไรอะ โอ้ยทุกคนอันตรายว่ะ โอ้ยเชี่ยไม่โดน เดี๋ยวผมไอ้นี่ก็ได้ผมยิงจากบนนี้ก็ได้ ฟึบ โอเคโอ้โหเชี่ยแม่งมุดดินหนี ชิบหายชิบหายเอาไงดีวะ ลงพื้นได้ป่าวะทุกคนลงพื้นจะได้ป่ะทุกคนลงพื้นแบบ เอ้าเอ้าเชี่ยมันมุดดินไปโผล่ที่หนึ่ง มามาลองดูทุกคนโอ้ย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 ชิบหายชิบหายชิบหายโอ้โหเชี่ยทุกคนแม่งแรงว่ะ โอ้ยแรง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 มากแรงมากแรงมากเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน โอ้โหมันดูดุจังวะไอตัวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมา เออเอาไป อ๋อใช่ทุกคนอันนี้ผมลืมเตือนไปนะมันจะมีแบบเป็น bug bug เหมือนกันนะทุกคนที่เวลาเจ้า Manticore มันใช้ท่าพิษไปเนี่ยบางทีมันก็ บางทีมันก็ไม่โดนนะทุกคนเออตรงนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะ มันเหมือนจะเป็นปัญหาของ mod มันนะทุกคนในการออกแบบมั้งคือเขาดีไซน์มาก็ ไม่ค่อยดีอะคือ mod มันก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะเออมันก็เลยแบบมีปัญหาแบบนี้เนาะ แต่ว่าทุกคนผมมาพักเหนื่อยก่อน เชียร์ไม่ไหวจริงๆว่ะ ไปยืนไฟตัวตัวไม่ได้แล้วทุกคนมันแบบ มันแรงอ่ะเออแล้วมันมีท่าพิษด้วยทุกคนอุ้ยขาหลบลงแล้วว่ะ แล้วมันจะไปโผล่ไหนวะเนี่ย
แล้วไม่มีมออึ
อ๋ออ๋อมันโผล่ที่เดิมด้วยว่ะโอเคโอ้แต่โผล่ทีแม่งปิวเลยฮะมา โอเคเอายาหลบไปแดก เอาจริงผมอาจจะปล่อยยาพิษไม่โดนกันเองก็ได้ครับทุกคนผมอาจจะแบบกูกูเอาแค่คือกูเอาเองก็ได้ครับมา แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะมันสามารถใช้อาวุธบนหลังได้นะทุกคน ซึ่งก็ถ้าเกิดเราพัก stamina อยู่หรือมันเลือดน้อยจริงเราบินขึ้นมาแล้วก็ใช้ ยาเอ็มเขาเรียกว่าแล้วก็ใช้ปืนยิงเอาช่วยก็ได้นะมา เออโอเคมา ต้องกะแล้วดีๆนะทุกคนประมาณนี้น่าจะโดนนะ เออเอาไปดี ไอ้ท่าหางนี่ก็ทำ damage ได้นะทุกคนไม่ใช่ damage เขาเรียกว่าทำค่าหลบได้นะแต่มันไม่ได้เยอะมากนะทุกคน แต่ก็ใช้แก้ขัดได้ทุกคนแบบใช้ใช้เติมอะไรเงี้ย โอเคอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง มึงเริ่มหนีกูแล้วเหรอ มึงไหวแล้วอะไรน้องโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เอาเจ็บไปไหนวะไอ้เหี้ย <laughs> มันอยู่ไหนอ๋อมันอยู่นี่โอเค จะจะจะล่วงแล้วทุกคน เออเอาไป เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะมา มามามา มาเลยน้อง มาเลยครับ โอเคเอาไปแดกโอ้ยหลบก่อนหลบก่อนโอ้ยชิบหายอ๋อท่าหางทุกคนเราต้องระวังท่าหางมันนะท่าหางมันจะทำให้ติดค่าหลบได้นะไม่ใช่ค่าหลบ ทำให้ติดไอ้เลือดออกทุกคนแล้วเลือดออกทีแม่งโคตรบังจอเลยฮะ มายังไงไรน้องโอ้ยโอ้ย ทุกคนมันเริ่มหนีแล้ว โอเคมันเริ่มหนีเลยสัตว์ล่วงครับทุกคนเรียบร้อย easy โอเคครับทุกคนก็สำหรับ ARK ทะเลทรายใน part นี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม part ในนี่แบบ ไอ้เหี้ยเราได้ไปจับเจ้าตัวเทพมาหนึ่งตัวแล้วนะทุกคนเป็นเจ้าซิมบ้าของเราเนาะเออเป็นแบบสิงโตราชันแห่งทะเลทรายอะไรอย่างงี้นะทุกคนผมเป็นตัวที่โคตรจะ โอ พี เลยฮะถูกใจมากๆนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์ที่เพจผมด้วยนะทุกคนเผื่อที่ใครอยากจะพูดคุยหรือทักอะไรมาส่วนตัวก็เชิญทางเพจ Facebook นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มเจ้าซิมบ้าหลังไมค์ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องหมดเวลากันตรงนี้แล้วนะทุกคนบ๊ายบาย motherfucker